ผมไปจัดคอมมาไม่กี่บาทเอง โห ก็เอาเรื่องนะ3กว่าๆเอง
3,000
300,000กว่าบาทพาผมดูหน่อยนี่ไงเนี่ยจอเนี้ยผมจำไม่ได้นะผมว่า 50,000 70,000มั้งจออย่างเดียว จอมันกว้าง 180 องศา แล้วมันก็ curve ด้วย มันเป็นจอตัวท็อปในยุคนั้น ปีเดียวเองนะ กว้างมากอะว่าง่ายๆมีไฟ LED ด้วยเห็นปะไม่กว้างเท่าไหร่ สองมือโอบ ผมจัดตัวท็อปสุดของยุคนั้นไง นี่ก็ 3090 Ti คือรายละเอียดมันเยอะอะ CPU ก็ Intel Gen 12 i9 ปีที่แล้วอะขายอยู่ 20,000 กว่าบาทเหมือนกัน เมนบอร์ดก็ ASUS ROG Maximus Formula เมนบอร์ดอะ20,000 กว่าบาท แรม Corsair ไว้ทั้งหมด 2 ชุดมี 4 ตัว ประมาณ 20,000 แรมมันทั้งหมด 16 จิก ผมมี 4 ตัว 60 กว่าจิก ใช่ ไอเนี่ยการ์ดจอเนี่ย 3090 Ti ตัวเนี้ยแพง ตัวเนี้ยประมาณ 90,000 กว่าบาทเกือบแสน ปีที่แล้วตอนที่ราคาการ์ดจอแพงๆอะผมซื้อตอนแพงๆอะ แล้วก็มีเคสตัวนี้ไม่แพงหลักพัน ระบบพัดลมของมันเนี่ยเจ๋งสวย แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะ แค่หลักหมื่น แล้วก็มีสายถักนิดหน่อย สเปคเครื่องอ่ะ200,000กว่าบาท แล้วรวมจอด้วยรวมอะไรด้วยมันก็300,000กว่าลำโพง Devialet ก็ไม่กี่บาทนะ ประมาณเกือบเกือบ200,000ตัวนี้ มันเป็นลำโพงที่หลุยส์วิตตองเขาไปซื้อมา ดีไซน์แบบขั้นเทพ เมื่อก่อนตอนเด็กๆเราก็อยู่แต่กับเกมไงโตขึ้นมาเรารู้สึกแบบอยากเติมเต็มจิตวิญญาณตัวเองสักนิดนึง เราก็แบบจัดเลย300,000กว่าบาท